โอ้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 ฉันคือพระเจ้า ตัวสีขาว สวัสดีคนด้วยนะผมตอนนี้ครับเราอยู่กันในช่องอยู่กับช่องโรบอยแฮร์รี่กันนะทุกคน ดังหรือเปล่าเมื่อกี้ ก็ในคลิปนี้เราจะมาสอน นี่ครับเราอยู่ในเกม Minecraft กันใช่ไหมแล้วก็พบกับ ตัวละครสีขาว ขาวจ้วบเลยนะชมก็ไม่รู้ว่าอะไรคือด้านหน้าในหน้าหนัง เออตอนนี้ดูแล้ว ตอนนี้ดูครับว่าตอนนี้อยู่ด้านหน้าหรือด้านหลังวันนี้ครับเรามาเล่นทำไมเหรอชม ก็วันนี้ครับ เราจะมา สอนวิธีการไปที่ farmland ในไอ้ farmland อะไร farland เออ Farland นะครับผู้ชมซึ่งเป็นสถานที่ที่แบบว่าโห แบบ bug มันเยอะมากนะชมอ้าว กลางคืนเฉย ซึ่งผมก็เคยไปแล้วนั่นแหละนะผู้ชมเดี๋ยวขอปรับเวลาก่อนนี่ ก็เดี๋ยวเราไปดูเดี๋ยวว่ามันจะไปยังไงผู้ชมอ่ะ ซึ่งนะคะเดี๋ยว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 ซึ่งนะ แต่ว่านะผู้ชม ซึ่งนะคะเราสามซึ่งเขาเรียกว่าซึ่งนะอันนี้จะเป็นแบบ เราคือผมนะจะทำในในโทร ก็คือที่ผมจะพูดนั่นคือนะคะก็คือในคลิปนะผมผมพูดผิดนะอ่ะผมจะบอกก่อนว่าถ้าของใครนะใช้คอมเวอร์ชัน Java นะ Minecraft นั่นแหละครับให้ผู้ชมนะดูคลิปที่ผมกำลังกำลังโชว์อยู่นะครับเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยนะผู้ชมยูยูฮูคอมเวอร์ชัน Java นะครับผู้ชม
วิธีการไป Farland ในเวอร์ชัน Java แบบรีบๆ ซึ่งอย่างแรกที่ต้องทำก็คือไปที่ Installation และหลังจากนั้นก็ปรับไปที่เวอร์ชัน Beta หนึ่งจุดเจ็ดจุดสาม ลงไป และในส่วนของการปรับแรม อันนี้ก็แล้วแต่ผู้เล่นอยากจะใช้นะ ส่วนตัวผมปรับเป็นหกกิก และหลังจากนั้นถ้าเสร็จแล้วก็กด Save กดเข้าเกม สร้างโลกของผู้เล่น จะตั้งชื่อว่าอะไรก็ได้แล้วแต่จะตั้ง พอสร้างโลกสำเร็จแล้ว หลังจากนั้นก็กดออกเกม ไปที่โฟลเดอร์เซฟเกมของผู้เล่น ซึ่งส่วนใหญ่มันจะอยู่ใน AppData แต่ผมตั้งไปที่อื่น แล้วก็เข้าไปในโฟลเดอร์ไฟล์โลกที่ผู้เล่นสร้างขึ้น และหลังจากนั้นก็ลากไฟล์ level dot dat จากนั้นไปที่เว็บ เอ็น บี ที Editor ซึ่งผมจะทิ้งลิงก์เว็บนี้ไว้ใต้คำอธิบายวิดีโอแล้วกัน คลิกไปที่ Data Player แล้วก็มาที่ Pos ซึ่งในที่นี้มันก็จะเป็นหน้าปรับพิกัดของผู้เล่น ซึ่งบรรทัดแรกก็จะเป็นแกน x บรรทัดที่สองก็ y บรรทัดที่สามก็ z ซึ่งวิธีการปรับก็คือกดดับเบิลคลิก และหลังจากนั้นก็ปรับไปที่พิกัด Farland จะใส่แต่แกน x หรือแกน z ก็ได้ ซึ่งในที่นี้ผมปรับให้เหมือนกันทั้งคู่ โดยพิกัดที่ผมใส่ก็คือ สิบสองล้านห้าแสนห้าหมื่นแปดร้อย ซึ่งถ้าปรับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ให้กดเซฟ มันก็จะทำการดาวน์โหลดออกมา หลังจากนั้นก็เอาไฟล์ที่ดาวน์โหลดล่าสุด ลากทับใส่โฟลเดอร์เซฟของผู้เล่นเลย และหลังจากนั้นก็เข้าไปที่เกม Minecraft ไปที่เซฟที่ผู้เล่นปรับโลกเอาไว้ ก็เป็นอันเสร็จพิธี อืม จะว่าไปแล้ว Farland มันก็ใช้ได้อยู่นะ แต่คงอีกแป๊บเดียว
โอเคครับถ้าของใครนะครับใช้ใช้มือถือนะครับผู้ชมอ่ะก็นี่ ก็ตามนี้เลยนะผู้ชมนี่ ให้ตามนี้เลยนะตามขั้นตอนผมนะอ่ะขั้นตอนแรกนะผู้ชมให้กดให้พิมพ์ทับ ทับ ที พี และ หนึ่งล้านเป็นล้านเลยนะ สิบละสิบสองล้าน อ่ะเดี๋ยวให้พิมพ์ตามผมด้วยกันอ่ะเดี๋ยวผมให้ชมมาคัดลอกที่ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้วยกันนะผู้ชมผมจะพิมพ์แป๊บนึง โอเคพอพิมพ์เสร็จแล้วนะผู้ชมก็กด ไปเลยผู้ชมอ่ะ สังเกตนะครับว่ามันเป็นสีขาวใช่ไหมให้กด เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห ดูดีครับ โลกกลัวรูนี่หว่านี่มันเป็นรูเลยเหรอให้ชมนะขึ้นไป ขึ้นไปนะผู้ชม ผมมันไม่โหลดเลยผู้ชมแป๊บนึง ฮะ จุดพิกัดตั้งสามสิบล้านแป๊บนึงแป๊บนึง โอเคเอาใหม่นะเมื่อกี้เมื่อกี้แบบว่านี่ไงเนี่ยที่ผมจะบอกกันในวันนี้ โอ้โห เนี่ยบะ มาถึงก็แบบเดินบะเลยผู้ชมหืมดูดิโอนี่เวลาเราลงโอ้โหบะบะเลย นี่นี่คือวิธีการไป farland นะผู้ชม farland อะไรฟาฟาอะไรนะ ฟา farland เออ มันอ่ะชื่อยากจัง farland นะผู้ชมอืมนี่ไม่ใช่ farmland นะ farland นี่ นี่ซึ่งเสร็จมาสังเกตนะครับว่าเราไม่สามารถเดินด้านได้ไหมมันติดอุย มันติดอันนี้อยู่ไหมนี่เราจะไปต้องกดค้างไว้ผู้ชมนี่ไหมถึงจะไปได้นี่ไหม ต้องกดค้างหนู เห็นไหม โหนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูความสูงดีกว่าว่าจะเป็นยังไงความสูงครับ ดูความสูงว่าความสูงนี้มันอยู่เท่าไหร่นะผู้ชม มันเป็นบั๊กของเกม Minecraft นะผู้ชมบั๊กเกี่ยวกับเกม Minecraft ไหม มันก็ไม่เชิงบั๊กนะผู้ชม เดี๋ยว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 นี่ผมมาเลยหรือเปล่านี่ มันนี่ผมมาเลยไหม เดี๋ยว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 อ๋อมาเลยมาเลยมาเลยใช่ไหม ใช่ป่ะนี่ มาเลย มาเลยใช่ไหมนี่ ผมจำไม่ได้แล้ว ผมจำไม่ได้อ่ะผู้ชมผมมาเลยไหม โหยลงทางเลยทีนี้ อันนึง โอ้ยได้แล้วเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วตอนนี้ครับเจอทางของเราแล้วนะครับผมโอ้โหย นี่โอ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้ผมทุบบอก นี่ผมโอ้ยมันแหลกมากผู้ชม ซึ่งถ้าของใครนะเป็นโทรศัพท์ที่ไม่แรงนะครับห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาดนะครับถ้าถ้าโทรศัพท์ของใครแบบไม่แรงนะครับหรือว่าโอ้โห หมู่บ้าน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวมีหมู่บ้ บน farland ด้วยเหรอเอ้ย farland มีด้วยเหรอ โอ้โหยมหาสจรรย์นะผู้ชมสุดยอดไปเลย โอ้โหยและนี่ก็คือ ตัวนี้ครับหมู่บ้านบนหมู่โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมู่บ้าน ดูหมู่บ้านดิครับอือหือ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวหมาตกเมื่อกี้ นี่เมื่อกี้ไหมหมาตกเมื่อกี้ อ่ะเดี๋ยว replay ดู นั่นแหละเออโอ้โหหมาตกโอ้โหเนี่ย แหละของจริงนะครับพิกัดอยู่ที่ สิบสองซึ่งผู้ชมสามารถสามารถไปพิกัดอยู่ที่ แกน คือเดี๋ยวผมจะทิ้งใต้คลิปเลยกันอ่ะผมไม่บอกเลยกันนะครับคือเป็นเป็นล้านเลยสิบสองล้านชมโอ้โหดูดิครับเดี๋ยวว่า แหละนะครับผู้ชมอ่ะ แหละแบบนี้ใช่ไหมผู้ชม เราก็กลับไปดีครับรออะไรล่ะเออก็กลับไปดีครับนะสิบเออเท่าไหร่ล่ะเป็น ผมขอกลับนะคะผู้ชมขอกลับขอแค่นี้แล้วกันนะผู้ชมเดี๋ยวผมไปอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงนะผู้ชม เดี๋ยวสักครู่สักครู่มาหนึ่งตึงสักครู่เออโหย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ผมพิมพ์มั่วๆนะ เออ โอ้โหยเมื่อกี้คือแหลกมาก แหลกแบบแทบ ไม่โหลดเลยโอ้โหเดี๋ยวนะอยู่ในดินเดี๋ยวนะอยู่ในหินหรือเปล่าเนี่ยอยู่ในหิน อยู่ในหินแบบ ขอทุบบล็อกก่อน แป๊บนึง ขอทุบบล็อกก่อนขอทุบบล็อกก่อน ขอทุบบล็อกก่อนนะผู้ชม โหมันลึกเกินโอ้โอ้โห ทะเลทราย ติดกับ ที่ไหนวะ ทะเลทรายติดกับสิ่งนี้ผู้ชม อ่ะเดี๋ยวผมจะมาอธิบายเพิ่มแล้วกันนะว่า เดี๋ยวผมจะมาอธิบายเพิ่มว่า มันเพราะอะไรชม นี่ ซึ่ง farland farland เนี่ยนะมาเป็น bug นะผู้ชม มาเป็น bug เดี๋ยวนะเมื่อกี้ ก็ค้างๆหนูจะอธิบายก่อนแล้วกันนะครับก็คือ farland นั่นแหละ farland นะ farland farland เออ farland นั่นแหละมันเป็น bug ผู้ชมมันเป็นสถานที่หนึ่งนะที่ bug ในพิกัด สิบสองล้านห้าแสนห้าหมื่นแปดร้อย นะผู้ชมถือว่า เป็น bug แน่นอนนะผู้ชมซึ่ง ผู้ชมอะครับผมจะผมไม่อธิบายเพิ่มให้แล้วกันนะเดี๋ยวให้ชมครับดูตอนดูตอนท้ายคลิปก็คือตอนนี้แหละเดี๋ยวเดี๋ยวให้ชมดูนะครับ ว่าเป็นเพราะอะไรไปดูครับ
ครับนะท่านผู้ชมครับ Farland นั้นเป็นสถานที่ที่อยู่ห่างไกลตัวผู้เล่นมากภายในเกมนี้ ซึ่งแน่นอนถ้าผู้เล่นไม่เข้าไปหามันเองด้วยวิธีการใดก็ตามแต่ผู้เล่นก็จะอืมไม่ต้องเจอมันหรอกนะ เพราะว่ามันเป็นบั๊กและมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ด้วย
คลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละนะผู้ชมอ่าถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกระดิ่งปรับเป็นทั้งหมดเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะผู้ชมอ่ะและ เออแล้วก็จบคลิปนี้แหละเออแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย